แหงบอดแหงลอยแหงออกก่อนมึงเฝ้าไปหาพ่อมึงตี
บ่เฝ้าจังไหนเทิงสิเฝ้าไปรับงานลอยกระทงเทิงสิไปเบิ่งรถตำหลานมึงอยากบ่
เออ รถตำหลานผู้ใด
รถตำบักแม่นใส่ลักเสาไฟฟ้ามึงอยากบ่
บ่แม่นหลานเฮาติเฮ้ย ป้าอาการมันเป็นจังไดอาการมัน
มันอกหัก
เอา ไว้บ่ได้ถามเรื่องความรักมันยังได้ถามเรื่องการบาดเจ็บมัน
นั่นล่ะมันอกหัก
เอามันบ่ทันได้มีเมียอกหักแม่มึงจังไหนมันบาดเจ็บมองใดไรร่างกายนี่
โอ้ยมันเอิกสี่ก็กัดกัดกัด มึงเข้าใจว่าคำว่ากูว่าเอิกหักเอิกหักนี่ภาษาแพทย์บ้านแม่มึงที่เขียนเอิกสี่ ห่วย
เสียมึงก็บอกว่าเอิกสีก หักหาพอมึงที่กูเข้าใจว่าแต่ความรักเนาะ
ก็เข้าใจ
กูถามแน่
เฝ้าเลย
ถามอย่าง
รถบัสมันอยู่อูไหนสมมติว่าไปเอาสุดมา
โอ้ย
จักคนแม่มึงไหนล่ะ
บ่ท่านม่อมกะทิละห้างเอาห้างเอารถกระไร กูไปอยู่วงไหนกระต่ายตะโดนห้าง กูไปอยู่เมียบึงสีฐานกูมารุ่นจะบ่มีรถ
เดี๋ยวร้อน
เฮ้ย
พูดอะไรก็ดี
เมียคอยล่ะ
โอ้ยพูดดีๆมันคือออกมาเนี่ยจักลอยจักตาบอดจักเถาโอ้ยเอาผู้สาวตลาดมึงจะเอาแบบนี้มาเหรอ
โอ้ยถอห้าดิษก็จะเม่นปากเขียงเว้ย
เอาอีหลี
เท่าเท่าแนวนี้บอดบอดแนวนี้ลอยลอยแนวนี้เจ้าจักบอว่าหีมันใหญ่ซ้ำ
บ่ไงจังไหนกูใส่ปุ๋ยตากระต่ายเว้ย
เอามาดีจีหาเฮ้ย
ว้ายจักดีบ่ดีแล้วผู้ลังคนนี่กินแท่นอาหารเสริมผุละปุ๋ย
มันดียังไงปุ้ยตากระต่าย
ว้ายปุ๋ยตากระต่ายนี่ใส่มันกะลงหัว
เออคือ
ใส่ผัวก็โค้ยน้อย
ใส่หัวกับไฟไง
ผู้สาวนักศึกษาสื่อผู้บ่าวกินเมื่อละซ่อนหมดเลย
สัมภาระกูทักเปียหมอยเด่นเหมือนเศร้าเออ
ว้าย มึงไปทักแม่มึงยังอยู่ไหนกันดอกกระเดียแต่จะมาดูถูกข่อยได้เห็นว่าข่อยเป็นนักสีผสมประกอบแบบนี้ข่อยมีเงินเดือนกินเด้อ
ป้าเป็นข้าราชการหรือคุณ
บ่เหลียว
เดือนหยัง
เอาคนพิการข่อย800คนนี้
ว่าแล้ว
เงินคนแก่ข่อยอีก 600ดิจิตอลข่อยก็ได้ก้อนโมกุมเปาะบาง
เออ ถูกต้อง
ซุ่มหนังอยู่ทั้งหนาว่าท่านใดก็มีฮะคน
เพื่อกันที่ได้พร้อมกันนั่นล่ะ
อุ้ยสิได้อยู่ใส่เนาะพึกคือสิตายฮะลังคน
บ้านไหนสิมาปึกอยู่หัน
โอ้ยจักพึกพึกบ่พึกละ
หยัง
ธนาคารเขาบอกว่าคุณยายถ้าอยากได้ไวนะให้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรใส่กันนะกับสมุดบัญชีเขาว่า
กับแม่ความเพิ่นกับแนะนำปานนั่นล่ะเจ้าหน้าที่หัน
เขาห้านั่นพนอยางลงหน่อยกับบัตรกับสมุดผูกใส่กันมันจะได้แม่นของใคร
อุ้ยมาปึกคักแท้
โอ้ยมันจะโอนเขามาหนึ่งบุตรีคอยหูจักหอนเฮียนมันหูจักหอนน้ำสกุลมันอีนั่น
ที่ไหน
กูเลยละ
บอกมึงเอ้ยแม่นี่ยังก่อนนี่ให้ถามเนี่ยเป็นหยังก่อน
เอาเป็นผัวกับเมียกัน
โอ้ยเนาะ เอออาชีพ
โอ้เป็นหมอลำตะกี้ข่อยก็จบจากเนี่ยลูกศิษย์อุดมศิลป์บุได้ข่อยอ่ะ
ป้าดูสินี่แม่ไอ้หลีจี
เออ
ป้าคักเนาะ
โอ้ยจะคักมาคักแล้วติด FC โตบุญ สัวสิจบ
เอาเจ้าเพิ่มเบาเรียงหมอลำงานมีหลายคืน
ฮะ ที่
มืออื่นเป็นของหัวหน้าบูสั้นเหล่าพี่น้องกติมากร้อยกระทงกันแต่สำคัญคือเจ้าหน้าที่มาดูแลงาน
โอ้ บ่ต้องห่วงหรอกเจ้าหน้าที่อยู่ในหม้อหรือว่าเจ้าหน้าที่เมี่ยงขอนแก่นนี่เขาเจ้าคุ้มงานเก่ง
ครับ โดยเก่งกว่า
บ่มีการตีการขากันเกิดขึ้น
แม่นครับ
บ่เก่งแต่คุ้มงานเด้
เก่งอย่างอีก
ตั้งด่านก็จับหมวกกันน็อกก็จับไปขับขี่กับเจ๊ง ลองเบิ่งเสร็จแล้วทางออกไปกลางสะดานเนี่ย บ่ยืนตากแดดได้เพิ่นยืนอยู่ในโฮมไม้บนโดดย่อยออกมา
ทะลึ่งเนาะ
เว้ย
เดี๋ยว
ไม่อยาก
พอเห็นจับข่อยจักเถื่อพานไปพานมาเห็นถามข้าวข่อยดีไปล่ำใส่พ่อถามหาไปขับขี่
โอ้ยเพิ่นสิจับเจ้าไปหยังซุมีเมียหน่อยคือกันเว้ย
แม่ดิดมีเมียน้อยติหา
กูย่านได้อีกอยู่นี่มานักศึกษาหมดนี่ รู้แรงเขามาหาเราแล้วเราหล่อใบหีตัวนี้
เออ
มึงเล่นเถอะกูไปดีกว่า ไอ้พวกนี้
จะไปใจเย็นมาเลยทำการก่อน
เฮ้ย
ไม่หยังอีกเอื้อนกูไว้แท้
เอาไอ้บอดมึงบอดไอ้ปอบมึง
เลี้ยงเงินบ่บอดดอก
อีกล้วยนี่ตาบอดก็เห็นดี
ลูกสาวลูกสาว
ขอบคุณเด้อที่เอา
เห็นบ่เขาเงินมาให้อ่ะ นางหัวจนแช่นล่ะบ่มีหยังจักบาท
โอ้ยเขามากินมาทานนะมึงซื่อๆหรอก
กินท่าได้กูมาท่านตายอีห่าง
บ่ท่านตายอย่างเดียวเบื้องหน้ากูคือคนนอนอยู่ในโลกนี่
เป็นหมอลำ
จ้า
เคยเห็นแต่หมอแค่ตาบอดพี่น้องครับมาเห็นหมอลำตาบอดจักสิเห็นจังไหนลำทาไหนมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องหมอลำตาบอดมาเนี่ย
บ่เคยเห็นจี
บอ
วายซะจี้เจ้า
เฮ้ยคอยไปเห็นหยัง
เอาบ่เคยเห็นเนาะ
โอ้ยเนาะ
คอยไปหากินมาเบิดแหละแถวนี้คณะใดคณะใดคอยก็ไปหากินมาเบิด
เมื่อไหร่ไม่รู้ขนาดไหนเหรอ
บ่ว่าจะเป็นศิลปกรรมศาสตร์ พยาบาลศาสตร์นิเทศศาสตร์ตำศาสตร์สอดศาสตร์
โอ้ยโอ้ย
มีบ่ล่ะกูคือบ่จัก
จักไรย่ำปิดฤดูกาลย่ำฝนเนาะเพศที่อย่าง
ฝนตกฝนลงตี
แมน
โอ้ก็ไปหารับจ้างแต่ข่อยเนี่ยก็ลกตาดำหน้า แถวบ้านโนนม่วงเนี่ยข่อยไปพัดหลังมอด
คุณบอด บอด
ฮะ
มึงจะได้พ่อเครื่องมัดมึงเพิ่งคุยใช่
เว้ยพระครู่บ้านโนนม่วงมาท่านตีของเพี้ยนแล้วขอได้หาหน่อยมาทุน
โลกก้านี้นะ ลกให้พี่น้องเมืองขอนแก่นเมืองเนี่ยสาธิตให้ดูหน่อย
เด็กน้อยก็เสียจากอายคอยพอแล้วซุ่มผูเขาอยู่มัน
น้องเกษตรอยู่ฝั่งโน้นเอาโลกก้าเอาเห็นไอ้พวกนู้นตาบอดบอดนี่ลกจังไหน
ขออนุญาตว่างเกิบก่อน
ถือมาหาพ่อมึงหยังถือบ่ใส่
บ่ถือมาจังไหนมันพาไปฉี่ดีเถอะได้นี่ บ่มีเกิบกูสิยางได้ถือว่าเป็นกระเทยหม้อขออ่ะ
เคยพ่อขอไปหยัง
โอ้ยสายตีนด่านไปกับยางไปหาผู้ไส้
เอา
หยัง
มันสิโลกก้า
มันสิโลกก้า
มา
เอาฝากแค่ไหนการโลกก้าเนี่ยการโลกก้าคนบอดคนลอยเนี่ยมันก็ต้องอธิบายต้องบอกต้องสั่งต้องสอนเนี่ยให้ก้าให้หน้าตะกาไตคันแท้ลงไป
คันแท้หน่อยดิร้อนแท้มาหน่อยเนี่ย
ไต่คันแท้ คันแท้มันน้อย ไต่ลงไป ค่อยยอง ยองลงไป
กูฮอดแล้ว ไฮ่นาเกษตรมันบ่ใหญ่ปานนั้น ต่อฝ่ามือนี่หม่องทดลองนั่น
โอ้ย บางทีก็บ่เบิ่งเมียหกลงฮอดตะกร้าแล้ว
บ่ได้หน่อยนึงติ
เออ
เอา ดกสันลงเอาก้มต่ำๆ กองก้นสูงๆ เอวต่ำๆ ศอกต่ำๆ ลก ลกขึ้น ดก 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 โอ้ กูใจสิขาด ดกขึ้น เต็มกำไป เต็มตะกร้า เตะ เตะไม่ให้เตะ ขาขวาแม่ ขาขวาเตะนี่ เตะลงไป เตะ โอ้ กูว่ามันบ่เตะดอกไง
เตะ บ่เตะขี้ดินมันสิออกติ
บ่ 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 มันบ่เตะดอก
แปลงที่บ่เตะ
แต่มันซิดอยู่นี่ ฮากกะฟงที่เบิดบ่แห้งเลยเด้ มันสิเคี่ยงหัวปะตีนมันย้อนสมุบูนี่
ยามแล้งไปเฮ็ดหยังบัดนี้หา
ฮะ
ยามแล้ง
ยามแล้งกะ เข้าแปลงทดลองตัดอ้อยแล้วครับ มันเด็กน้อยเกษตรก็ได้ ซุ่มหนึ่งเลี้ยงควายเบิดมื้อสำบายคือหมานี่
เดี๋ยว ผู้ใดตัดอ้อย
ข่อยนี่แล้วตัดอ่ะ
คีย์บอร์ดมึงอยู่ในเพราะเครื่องลำบ่นั่ง
โอ้ย ส่งขายโรงงานน้ำตาลกุมภาวาจะไปเก่งมีแต่อ้อยข่อยนี่นะ
มึงก็สิจำได้ว่ามัดอ้อยมึงล่ะ
โอ้ย ของข่อยมัดแน่นกว่าหมู่
เอ้า สาธิตพี่น้องเบิ่ง
สาธิตอีกอ่ะ
เออ
กูเจ็บบ่เบื่อลก
มีด มีด มีดปะขอ มีดปะขอดิ
มีดปะขอแบบ เอามีด มีดแบบมีดปะขอลง
เดี๋ยว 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 มันฮ้อน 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 เอามาขอ
ฮ้อนก็บอกหัวคนละตัว
เศร้าเรียนเลย กูจะไปเบิ่งหนังตะลุง
เอาเฮ้ย เฮ้ย ผิวเมียข่อยแฮงบางปานยางในรถ
เออ บาง
เป็นห่วงมันเอาเฮ้ย ขอหัวซะก่อน
ขอหัวละ
ผู้สาวเก่าจะมาเบิ่งกูเด้อ มื้อนี้กูคุยจะได้มัน
อุ้ย นายยังเมื่อกับมีผู้สาวเก่าสิ
เอ้า กูเป็นขี้หักหมากัดได้กู
เอา โอ้ หัวไม่ของเสื้อ
ขวามบ่ได้ดอกมือขาลอย
โอ้ย ยิงกล้วยเอ้ย เอาลง ลง ลง ลงไปเลย สันลงไปเลย
เออ ลงไป
ลงไปห้องลงไป เอาสางปลาอ้อย สางปลาอ้อย สางใบอ้อย โอ้ย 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 อีกล้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ส่งได้เขาด่ากู จะเป็นมึงดึงแห้งเนาะ มันยังบ่มีฟีลลิ่งเด้อมื้อนี้
ไป ตัดเงา มัดไปนี่ เฮ้ย มัด ให้เป็นกำแล้วก็มัดตีนเหยียบ ตีนเหยียบแน่นๆ แล้วก็ดึง ดึงแน่นๆ ดึงลง ศอกต่ำๆ ดึงลง เหยียบแน่นๆ นี่
กูเอาขึ้นรถแล้ว
ก็เท่าห้านี่ล่ะ เป็นน้ำเจ้าหั่นน่ะ
งั้นมันสิเป็นน้ำอ้อยออกมาตัว
ขึ้นตอนไหนเฮ้ย
ขึ้นตอนซัดว่าหันแล้ว
รถบ่ทันได้มา
มา มากับสร้างข่อยอยากแล้วเว้ย ฮอดไป งานลอยกระทงฮอดไป
มันฮอดแค่ไปแล้วนี่
ฮอดแล้ว ลำ
เอาฮอดคือบ่บอก มันให้ตัดอ้อยตัดเอ้ยเสือ
ลำ ลำมวนๆ
เอาลำให้ลำ
อ่ะ แค่ขึ้น ลำ เออ
ปะละนา
เสียงดี
สอย สอยพี่น้องฟังสอย
มาฟังสอยพี่น้อง
สาวส่ำน้อยนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น อยากได้ผัวตำรวจ
โอ้ ดีได้เลยเนาะ
ให้เขาเซิ่งจนหีสวดจังหูจักก็เป็นย่ามหาเลย
มันดูไม่ออกเลยเหรอ
โอ้ย มันใส่สูทสีกากีคือกันเลยแล้ว เอายาวมาเนี่ย เอาหันนี่จะเข้าคำปากก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มัน
เดี๋ยว
จังค่อยผ่านทางไปน้ำนองไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยอีข่วยนี่จะมันอีหยัง
มักมนุษย์อวกาศไง
การยัง
มึงใส่สูทจังสันกับมิตรมนุษย์อวกาศตัวสูสิมาวังวังแวงแวงอย่างอยู่แถวนี้หนีที่แม่หมอรับไงเขาสิออกไปสูสิมาเปิดหมวกบ่ได้เปิดหมวกพุ่นไปต้นตาลพุ่น
เปิดบวกแม่มึงจังไดบัดนี้
เอาสูมารับเปิดหมวกบ่แมนติ
บ่แล้วน้องเจ้าเป็นผู้ใดนี่
โอ้ยกูก็เป็นคนมาขายของมึงนี่ว่าสิเอาเรามาขายในหม้อขอตำรวจบ่ให้ขาย
แน่มึงเสือกมาหยังสนะ
ก็เอาก็มาไล่สูหนีหรอกกูไม่ได้จ้างสูมาล่ำกูไม่อยากเบิ้งสูมาเด
เอาเจ้าเป็นแม่ค้า
แม่ค้า
เอาบ่เป็นเจ้าภาพที่
บอเราเจ้าภาพมาทางมหาลัยผู้เราจ้าง
มึงมาบอกน้ำมาล่ำหากินแม่มึงหยังสนะ
โอ้ยอีหาทางทองเขาเองเออ
เอาป๊อกคุณเขา จากตาปากก่อนตาดำเท้าอยู่ตาหักจังห้อยผ่านผ่านไปน้ำนองตาดำไหลลอยเพลอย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 ผ่านทางน้ำมาโนลาวะ
ไปบอกมันกูม่วนเศร้า เอา ไอ้มันหักซะแปด
โอเค
โอ้ย อีแม่ค้าปากหมามันเตะใครหำข่อย
มันตีเจ้าตี
โอ้ย
เอา
เอา
ซ้าย
เอาแล้วเอาแล้ว
ศอก ขวาโอ้ยอีแห้งแหบหนีมึง
มันดังมักเตอร์
อยู่ทั้งพี่แม่
ฮะ
กาแต่สิปกป้องผัวกูเบิ่งหน้าเบิ่งหลังมันอยู่
โอ้ยเบิ่งกูจะไปถามแล้วกัน
ไปถามให้มันแน่ใจ
อันนี้แม่งงานเหี่ยวทาพระบ่แม่ค่ะ
มึงสิมาทาพระทาดากอย่างอีหารถบัวมึงทาพระออกไปคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเวิ้นคุณ
มึงพากูแวก่อนแม่แม่งแต่บ่ทันหอดกระได
เป็นหัวปอดมึงหันออกก้อนกู
ไปด่าเพิ่นเซ้ยบ่อยากอายเพิ่นมึงหูจักบ่ล่ะว่าเพิ่นเป็นไผนั่นน่ะ
นั่น
เป็นไผ่
เมียอธิการบดีได้เด้อ
บ่กูว่าเป็นตรงนี้อธิการบดีกูซักอธิการหนีไหล
จะ
มึงหลงบ้านแล้วมึงสิไปล่ำใส
บ่อ๋อบ่ข่อยจะไปทาพระบอกข่อยได้พอค่ะ
โอ้ย
บอกมัน
สุมาแต่ทั้งอุดรบ่
แม่น
พี่ทั้งพี่
มาแต่อุดรก็นั่งรถมากกายเขาสวนกวงกายน้ำพองมา พอมาฮอดสามเหลี่ยมมึงก็เลี้ยวหัวไปพุ่นฮอดบ้านฝางมึงก็ไปถามเขา
ไปใส่
เขาก็สิบอกทางไปบ้านงาน
พาพระไปทางไหนเขาก็สิตอบมึงตัว
ตอบว่าจังได
ระวังได้
สู้เลยมาหาพ่อแม่สู้อย่างทั้งที่เขาสิว่า
มึงเห็นบ่เขาเยาะเย้ยบ่บ่นี่ผิดพลาดหยังมาว่าตะกูบ่ พี่หยังว่าแต่เมียขึ้นรถมิตะนอน
นั่น
มิตะกูเบิ่ง GPS ย่ำไปงานใด เป็นตะสร้างคักเป็นตะศูนย์คักจังสี่แล้วกันได้กันมาแล้วมันเป็นจังสี่ล่ะ มันบ่ได้มักบ่ได้ฮักกันน่ะนะ
คือ โอ้ยอีกล้วยเอ้ย กูละคือจนแขวกูแหง
ติดตีนผัวเราอีหาน่ะ
แน่กูทำค่อยๆนึงมึงหัวหาพอมึงตี
หัวแม่งที่กูให้เท่าเนี่ย ไม่ใช่กูแห้งแท้เพราะมันดูกูเสียกออกเลยที
เจ็บแห้งด้วยละพันเนี่ยเอา
โอ้ยมาพาไปโรงพยาบาลเนี่ยไปดีไปปวดแอว
โรงพยาบาลได้ละหา
ไปโรงพยาบาลไหนก็ได้แต่ว่าจะไปโรงพยาบาลศูนย์
เป็นอย่างที่จะไปโรงพยาบาลศูนย์
หมอบอกว่ามวน
เอ้ยไปโรงพยาบาลสีก็ได้
ฮะ
ไปโรงพยาบาลสีก็ได้
ไปโรงพยาบาลสีน่ะนะมึงสิตายไว้
เอาเป็นอย่างขึ้นสีตายไว้
หมอซา ซา เอาเด็กหน่อยท่านตาหัดถอนเขียวมาดึงเขียวกูจะเหยียบตาย เห็นว่าเป็นก็จะว่ามันมาแม่มันยังบุ
หนีหนีหนีอย่าไปว่าเพื่อนผู้นั้นผู้นี้
แต่มึงเอาควบกิ่งมาเอาเลย
ต่อไป
โอ้ยกันเป็นสีปากันไปเลย
ไปปากันอยากว่าเป็นแม่กูได้ล่ะ
ที่ผ่านมากูจะถือว่าหมาเหี่ยวใช่หีกู
วางสลอด
ว่ากูแห้งเลยเอาที่ผ่านมากูสิถือว่ากูค้ำเข่าตัวหยีหมาก็แล้วกัน
มันกับพ่อปันกันละเท่ามันจังได้กัน
มันพ่อบังกันละอย่าไปเอาตัวอย่างที่พอดีผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าไม่จะคอยและเจ้าตาผองเต่าแกตาย
ถูกต้อง
คอยบอกเจ้าจักเทียจักข้างแล้วยัดสแตกเรายัดสแตกยาคันกินเราเนี่ยมันเมาหลุดตัว
มันว่าที่ผ่านมามันว่าหมาเหี่ยวใส่หีมัน ข่อยก็คือกันเอากับเจ้าหน้าที่ผ่านมาถือว่าวาสนาข่อยได้สี่หีหมา
หมากับหมากูเติ้ลกูเด้อ
บ่ เพิ่นบ่ให้กินในหม้อขอข่อยก็บ่ได้กินในหม้อขอนี่แหละ
เอาบ่ได้กินในหม้อของในเขตบริเวณนี้มันเขตการศึกษา
อันนี้จังห่านหมอลำเลย
สแตกเข้าไป ไอ้แท็กซี่ดอก
เข้ามา
ไอ้บ้าสิมาขายของปันไว้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาห้ามขาย
ถูกต้องครับในรั้วสถานที่ศึกษา